เอาเริ่มได้
ประเทศไทยเป็นประเทศไทยเป็นราชา ประเทศไทยทุกส่วน เราไว้ไปเราวันวันวันมา อยากมา คิด แล้วไงอ๋อ
ไทยนี่รักสงบ
เอา ยังไม่รอ ก็ยังเอ้ยให้ มาเลือดมา อยากสมาคิดให้ยังไม่ทาน ยังไงอีก
เอกราช
เอกราช
จะไม่ให้
ประเทศไทย
ใครข่มขี
ให้พี
สละเลือด
เลือด
ทุกหยาด
ทุกหยาด
เป็นชาติพลี
ชาติพลี
เถลิงประเทศ
เถลิงประเทศ
ชาติไทยทวี
ชาติไทยทวี
มีชัยชโย
มีชัยชโย จบแล้ว
จบแล้ว
เขาอยากดูภาพอ่ะ